สวัสดีครับ คุณกำลังฟังคิดไปด้วยกันพอดแคสต์ที่จะพาคุณเจาะลึกเบื้องหลังกลยุทธ์ความมั่นคง และปรากฏการณ์ที่กำลังเปลี่ยนรูปแบบสงครามในศตวรรษที่ 21 ตอนนี้มีหนึ่งข่าวใหญ่ที่ไม่ได้ดังแค่ในภูมิภาคอาเซียน แต่สั่นสะเทือนถึงยุโรปและกลุ่ม NATO เพราะสื่ออังกฤษอย่าง The Telegraph ถึงกับต้องเขียนวิเคราะห์ ภายใต้หัวข้อที่น่าสนใจว่า ไทยปรับใช้ยุทธศาสตร์โดรนแบบยูเครน โจมตีทัพกัมพูชา แม่นยำล้ำกว่า NATO นี่คือจุดเริ่มต้นของการตั้งคำถามใหม่ทั้งหมดว่า ใครกันแน่ที่เป็นผู้นำด้านสงครามโดรน ต้องย้อนกลับไปที่เหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่เริ่มปะทะกันเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม และสิ้นสุดลงด้วยข้อตกลงหยุดยิงที่มาเลเซียในวันที่ 28 แต่ในช่วงระยะเวลาเพียง 4 วันนั้น กองทัพไทยทำในสิ่งที่โลกตะวันตกไม่คิดว่าไทยจะทำได้ ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงการใช้โดรนโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์อย่างแม่นยำ ไม่ใช่แค่บินถ่ายภาพ ไม่ใช่แค่สอดแนม แต่คือการปล่อยระเบิดจากอากาศลงบังเกอร์ คลังกระสุน และศูนย์บัญชาการของฝ่ายตรงข้าม สิ่งนี้ทำให้เกิดความปั่นป่วนในโครงสร้างคำสั่งของกองทัพกัมพูชาอย่างมาก และชะลอการส่งกำลังสนับสนุนจากแนวหลัง จนแทบจะเป็นอัมพาตได้เลยทีเดียว สิ่งที่ทำให้โลกทึ่งไม่ใช่แค่ความแม่นยำ แต่คือภูมิประเทศที่ใช้ เราคุ้นเคยกับภาพโดรนในสมรภูมิเปิดโล่ง ยูเครน อิรัก ซีเรีย แต่ครั้งนี้มันเกิดในป่าดงดิบชายแดนไทย กัมพูชา ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูง ทัศนวิสัยจำกัด และอากาศร้อนชื้น แล้วโดรนควอดคอปเตอร์แบบ 4 ใบพัดของไทย กลับสามารถบินผ่านเรดาร์ วางตัวรอในอากาศ และโจมตีเป้าหมายที่มีความเคลื่อนไหวได้ แบบเงียบสนิท และแม่นยำถึงระดับเซนติเมตร มาเซลพลิกตา อดีตนักวิเคราะห์เพนตากอนให้สัมภาษณ์ว่า สิ่งที่ไทยทำลบล้างความเชื่อแบบเดิมๆเกือบทั้งหมด เราคิดว่าโดรนคือเครื่องมือของฝ่ายอ่อนแอ เช่นยูเครนหรือกบฏ แต่ไทยมีทั้งเครื่องบินรบ มีอาวุธครบมือ แต่กลับเลือกใช้โดรนโจมตีแบบมีเป้าหมายชัดเจน นั่นหมายความว่าการใช้โดรนไม่ใช่เพราะจำเป็นต้องใช้ แต่เพราะมันมีประสิทธิภาพสูงกว่า นี่คือการเปลี่ยนมุมมองของสงครามไปเลย ดรโรมานยาคอบ จากสถาบันโลวีอินสติทูตออสเตรเลียก็เสริมว่า ไทยเจาะจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างศูนย์สั่งการและคลังอาวุธ ซึ่งเป็นหัวใจของกองทัพ ถ้ามันพัง โครงสร้างทั้งกองก็ล้มตาม คำถามที่หลายคนตั้งคือ แล้วถ้าไทยล้ำหน้าเรื่องนี้ แล้ว NATO ล่ะ NATO มีงบประมาณหลายพันล้าน มีบริษัทผู้ผลิตอาวุธระดับโลก แต่โรเบิร์ตโทลาสจาก RUSI กลับบอกว่า NATO ไม่ได้ออกแบบกลยุทธ์โดรนให้ใช้ในป่าเขา อากาศชื้น หรือลักษณะภูมิประเทศที่ซับซ้อนเหมือนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ไทยกลับทำสำเร็จและพัฒนากลยุทธ์ให้สอดคล้องกับพื้นที่ได้ดีมาก กล่าวง่ายก็คือ NATO อาจจะมีเทคโนโลยีขั้นสูงกว่า แต่ไทยมีการประยุกต์ใช้ที่มีประสิทธิภาพกว่าในพื้นที่จริง ฝั่งกัมพูชาถึงแม้จะพยายามตอบโต้ แต่ก็กลับไม่มีเทคโนโลยีหรือแผนรับมือกับการโจมตีทางอากาศแบบแม่นยำ โดยเฉพาะเมื่อศูนย์บัญชาการถูกตัดขาด การสั่งการก็ล่าช้า แม้มีโดรนสอดแนมก็ไม่สามารถใช้งานในระดับยุทธศาสตร์ได้ สิ่งนี้ยิ่งตอกย้ำว่า ใครควบคุมอากาศ ใครควบคุมข้อมูล คนนั้นชนะ คำเตือนสุดท้ายจากบทวิเคราะห์อังกฤษคือ สงครามโดรนไม่ได้อยู่แค่ในยูเครนหรือตะวันออกกลางอีกต่อไป มันอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว และประเทศตะวันตกต้องรีบปรับตัวก่อนที่จะตกขบวน นั่นคือการประกาศว่าไทยไม่ได้อยู่แค่ในภูมิภาคอาเซียนอีกต่อไป แต่กำลังก้าวขึ้นไปอยู่ในวงสนทนาเดียวกับผู้กำหนดยุทธศาสตร์โลก ขอบคุณที่รับฟังคิดไปด้วยกันตอนนี้ อย่าลืมครับ สงครามในวันนี้ไม่ได้ชนะด้วยจำนวนทหาร แต่อาจชนะด้วยขนาดกล้องและรัศมีบินของโดรน เราจะกลับมาอีกครั้งในตอนต่อไป กับการเจาะลึกข่าวโลก ความมั่นคง และเกมแห่งอำนาจที่ซ่อนอยู่หลังพาดหัวข่าว สวัสดีครับ